สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ทำกินได้อร่อยง่ายๆ by PoPla ค่ะ วันนี้เราจะมาทำแกงป่ากุ้ง เผ็ดถึงใจ อร่อยถึงกึ๋นกันนะคะ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยค่ะอ่า อันนี้กุ้งเราซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็แล้วแต่ว่าตาม แต่ว่าเราชอบไซส์ไหนนะคะ วันนี้ซื้อไซส์ใหญ่มาก็เลยเอาแค่สี่ตัวค่ะ เดี๋ยวเราต้องเอากุ้งพวกนี้ไปล้างก่อน แล้วก็ผ่าหลัง แกะเปลือกให้เรียบร้อยค่ะ เราใช้หลังจากเราล้างกุ้งมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาปอกกันเลยนะคะ เราก็จะแกะหัวออกไปก่อนกุ้งนี้เราต้องซื้อแบบสดๆเลยนะ แกะให้หมดเลย เราต้องผ่าหลังกุ้งตัวนี้ออกมาด้วยค่ะ เพราะว่ากุ้งมันจะมีเส้นข้างหลังเนี่ยค่ะ ต้องเอาออกมา เพราะว่าตรงนี้กินไม่ได้ ต้องเอาออกมาค่ะ มันก็จะเห็นเลยว่าเนี่ย อันนี้เป็นเครื่องแกงป่าค่ะ นี่เราซื้อมา <coughs> เราซื้อมาถุงหนึ่งนี่ก็ประมาณแค่สิบบาทเองนะคะแต่ว่าเราก็แบ่งตามที่เราใช้นะ ตอนนี้เราจะใช้แค่นี้เอง เราไม่ได้ใช้เยอะ แล้วก็แบ่งตามสัดส่วนนะ แล้วแต่ว่าเราใช้แค่ไหนเนาะ ค่ะ อันนี้ใบกะเพรานะ เราล้างให้สะอาดเลย อาจจะใช้ผงล้างผักก็ได้นะ ตัวนั้นอะดีมากๆเลย เราใช้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ล้างเรียบร้อยเสร็จ เราก็มาเด็ดเลย เราก็มาเด็ดเป็นใบๆเลยค่ะ โอเค อันนี้เราซื้อกระชายมา เราก็หั่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้อันเมื่อกี้หั่นไปเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เอาพอประมาณเนาะ อันนี้มะเขือพวงค่ะ นี่เราก็ล้างมาเรียบร้อยแล้วก็เด็ด เด็ดให้มันเอาเฉพาะมะเขือเนาะ ไม่เอาก้านนะคะ อ่า อันนี้พริก พริกจินดาแดงนะคะ อันนี้เราโขลกเรียบร้อยแล้ว เราก็โขลกพอหยาบค่ะ โอเค อันนี้ข้าวโพดอ่อนนะคะ เราล้างเรียบร้อยเสร็จเดี๋ยวเราก็จะหั่นนะคะ เราก็หั่นเป็นตามอันนี้พริกชี้ฟ้านะคะ เราก็ใช้ไม่ได้เยอะค่ะ ใช้แค่สองอันก็แล้วแต่เนาะ แต่ว่าอันนี้เรามาประดับไว้ อาจจะเฉียงเฉียงไปเลย แล้วเราก็ใส่พริกไทยสดด้วยค่ะ นี่พริกไทยสดนะ ก็ แกะออกมาแล้วเดี๋ยวเราจะได้เอาไปใส่อ่าแล้วก็ใบมะกรูดนะคะ เราก็ไม่ต้องใส่เยอะให้ให้มันพอมีกลิ่นค่ะค่ะแล้วเราก็ใส่มะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะนี่เราก็ต้องแกะตัวนี้ออก เราก็หั่น แล้วแต่ชอบเลยเนาะจำนวนแล้วแต่ชอบนะ โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะอันดับแรกเดี๋ยวเราใส่ เดี๋ยวเราใส่น้ำมันลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ใส่พริกแกงนะคะ อันนี้ใส่พริกแกงที่เราเตรียมไว้แล้วเมื่อกี้เราไม่ได้ใช้ทั้งถุงเนาะแล้วก็ที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้ เราก็จะมาผัดให้หอมเลยนะคะ อันนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆเนาะ อืม พริกที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะเราก็ใส่เติมเข้าไปเลยผัดจากพริกแกงเนาะ ก็คือไอ้ตัวพริกขี้หนูที่เราเอามา สับ ก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วแต่ว่าเราชอบเผ็ดมากขนาดไหนเนาะ แล้วแต่ว่าบางคนชอบเผ็ดมากก็ใส่มากกว่านี้อีกก็ได้นะ แต่ส่วนใหญ่แกงป่าก็คือจะเผ็ดเน้นเผ็ดเป็นหลักเลยอันนี้ก็จะแก้หวัดได้ด้วย แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมเติมน้ำน้ำเปล่าต้ม น้ำเปล่าครึ่งถ้วยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เติมเข้าไปค่ะ แต่ว่านี้พริกเราเยอะเดี๋ยวเราใส่เป็นสองถ้วยไปเลย คนไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้แล้วแต่ตามชอบเลยนะแต่ว่าอันนี้เรามองแล้วมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันจะเผ็ดก็เลยใส่ไปสามถ้วยเลยค่ะน้ำเปล่า อ๋อ จัดจ้านมากเลยโอ้โหอันนี้เอาจนจามเลยนะคะ คือให้รู้ว่ารสชาตินี่อื้อหือ นี่ยังไม่ได้ชิมเลยนะ กลิ่นนี่หอมมาเลยค่ะ อันนี้แค่ใส่แค่เครื่องแกงเองนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาใส่มะเขือเปราะกันนะคะ เดี๋ยวเราใส่มะเขือเปราะลงไปเลยค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะ เราก็จะมีใส่ตัว อ่าแล้วเดี๋ยวเราใส่กระชายนะที่เราเตรียมไว้นะคะ แกงป่าเนี่ยสรรพคุณดีมากๆเลย คือมันจะเน้นผักมากๆ ใส่มะเขือพวงไปด้วยค่ะ เมื่อกี้ที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็จะมี ใส่มะกรูด กับพริกไทยนะคะ มะกรูดกับพริกไทยสดเนาะ ใส่ลงไป จริงเราก็จะมีใส่ถั่วฝักยาวลงไปด้วย แต่ว่านี้เราเดี๋ยวเราจะเป็นเอาผักที่เราชอบแล้วกันเราชอบข้าวโพดอ่อนแล้วก็ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปค่ะ คน เราจะปรุงรสนิดนึงนะคะ เอาใส่น้ำปลาลงไปค่ะ หนึ่งช้อน แล้วก็ใส่น้ำตาล อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะ อันนี้ก็จะใส่ประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกันค่ะ หอมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวเราจะใส่กุ้งที่เราเตรียมไว้เนาะ อันนี้ที่เราล้างเรียบร้อยเราผ่าหลังถอดเปลือกเรียบร้อยนะคะ ก็ใส่กุ้งลงไป หอมมากๆเลยค่ะ อันนี้นี่ถ้าเป็นหวัดนี่ก็หายหวัดเลยนะ อันนี้กุ้ง กุ้งก็คือให้มันสุกเนาะ ให้สุกได้ที่นะ ให้นะ ให้กุ้งให้มันสุกเลย ก็เนี่ย กุ้งก็สุกเรียบร้อยแล้ว มันน่ากินมากเลยอะ แล้วก็ตามด้วยพริกอันนี้เอาไว้ประดับเลยนะคะ พริกที่เราหั่นไว้แล้วก็ใบกะเพราค่ะ ใบกะเพราที่เราเด็ด เด็ดไว้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็โรยเลย โอเคค่ะ หอมน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้เราก็คนไปเรื่อยๆเนาะ ให้มะเขือ มะเขือเริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันนะว่า เอ้ย รสชาติเป็นยังไงเนาะว่า เปรี้ยวเค็มกำลังดี อืม อร่อยค่ะ ใครชอบเผ็ดก็สามารถเติมพริกไปได้นะ อร่อยมากๆเลยค่ะ อย่าลืมไปลองทำทานกันดูนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ แล้วพบกันนะคะ ช่องทำกินได้อร่อยง่ายๆ by PoPla ค่ะ รักษาสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ